ม้วนจนว่าแดงอยู่หลังมือ ก็จะบ่เฮ็ดคลิปยาวเด้อพี่น้องเพราะว่ายายดิดเอาหน่อไม้ไป ไว้แล้วเฮามาต่อกันคลิปใหม่กันเลยค่ะเดี๋ยวมาต่อกันคลิปใหม่จ้ะพี่น้อง เพราะว่าถ้าเฮ็ดยาวพี่น้องก็เบิ่งบ่จบคือเก่าแล้วจ้ะไปเป็น EP 1 EP 2ไปเรื่อยๆนะคะ ยายม่อนก็บ่มีเวลามาถ่ายคลิปก็จบในสวนเดียวนี่ก็ประมาณ 2-3 คลิปพี่น้องชมไปนำกันยาวๆหากผู้ใดสนใจอยากเบิ่ง ฝ่ายหน่อไม้สายหน่อไม้นะคะพี่น้องก็ติดตามกดติดตามไว้ได้นะคะช่องการหาอยู่หากิน วิถีชาวบ้านการเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินของคนอีสานเฮาค่ะพี่น้องแต่ละวิถีชีวิตแต่ละ ครอบครัวก็เฮ็ดบ่คือกันนะคะแต่พื้นที่พี่น้องแต่บ้านยายม่วน ปลูกหอมปลูกพริกนะคะปลูกหน่อไม้จ้ะพี่น้อง ก็จะพาชม การหากินแบบนี้นะคะใส่เบ็ดใส่มองหากินไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง หักปวดปวด หักให้เพิ่นเบิ่งนี้นั่นได้หลายนะ เฮ้ยเฮ้ยนั่นฟังเสียงดังเพิ่นมากมากฟังเสียงดัง เฮ้ย นั่นเดียวพวพวซะ เอาต้นนั้นนี่ยัง บ่มันเท่า เฮ้ย อ้าว นั่น ถอดเอาถอดเอา เอาอีกนั่น โอ้ หักให้มันเดียวกับบ่หัก บ่หักให้มันเดียวเอาไว้มันก็กินเอียง กินอาหาร ไปแล้วน้อยไง ไป ไปหักแล้วค่อยจะมาเลือกเอา นะไปเลือกเอา ที่มาแต่เช้าอีมอนมาหักไว้ถ่าเพิ่น แล้วค่าหดสวนอยู่ เก็บเอาค่อยหักไว้นะ ก่อนนี่บ่มันเป็น2 โล เนาะหลายโพด ก็บ่แยกไว้ให้ว่าตัวจักเอาตัวใดบ่ตัวใดเลือกเอามันใหญ่กูมูตัวใหญ่ งามแฮงเดี๋ยวเรือนั่นจะเอาไปต้มแจ่ว เออ เออ วันพระบอกว่าเพิ่นเทศ หรืองานบุญก็เจ้า ผู้พ่อบอกเป็กเจ้าย่างไปเขียดเต้นสวดสวดมันเขียดบักหัวแหลมมันสิได้อยู่บ่ ฮะ อึ้งน้อย อุ้ย เพิ่นอยู่ในบวกนี่ จับไปเลี้ยงในเปียง
ย่ำมันห้องคัก
หักลงมันเบิดนะ แตง บ่หักก็บ่ได้แตงจักเทื่อ
เยอะแยะ เป็นมาแล้ว
สูงสูงนี่
เลย
แนบนออยู่นี่แนบต้นอยู่นี่ บางเทื่อก็บ่เห็นทุกต้นพี่น้อง ก็ได้ปล่อยเท่าไปมือไม้ก็ได้ตัดทิ่มแหนง แหนงโคนกอนั่นก็แหนง หักพัว เฮ้ย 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 จักมีดจักมือบ้านสาวเอาสาวเอาเฮ้ย เฮ้ยสาวบ่หักติละ กำลังที่ออกเป็นนอ ปลายปลอไปแดไว้มือไหม ตัดไปคู่มือก็ได้ ยุงหลายเนาะ
บ่หลายเหย คุณน่า
มาห้องโมงติ
ตาย
เพิ่นใส่โซลาร์เซลล์วะ โอ้ปีแต่กี้เพิ่นอันน้ำมันเนาะ โอ้ยดึงหวีทิ่มพวดอันนึง
แต่ที่เตี้ยงศีรษะนะออกสวย ที่เขาเตี้ยงเตี้ยงนะ
ปีกายสวนเถิงแหละเขาแต่ง ให้ปองเลยจนจะมาสองคลิปแล้วแต่งแหนง หักแหนง เฮ้ยกระซากอยู่พี่เรียกเอาอันนี้ โอ้ยก่อนเนี่ย หักโตะให้เพิ่นก็ กรอบๆหักไว้นี่แหละเพราะว่าพ่อค้าบ่เอารุ่นนี้พี่น้อง รุ่นเขากินได้ <laughs> ตัวนี้ก็เอาไว้นี่ตัวนี้เอาไว้ได้ เวลามันฝ้าวเพิ่นว่าก็ได้บ่มีเวลาว่าสิแต่ง มันสวยกับปานนั้นเพิ่นสิบ่ทันพ่อค้าเพิ่นมารับ มันก็ได้ว่าเอาไว้หั่นเดี๋ยวยายม่อนหักให้เพิ่นเพิ่นว่า นี่ค่ะเพราะว่าเอาไว้มันก็เป็นต้นขึ้นซื่อๆจ้ะพี่น้องนี่ โอ้ หลายเลย นี่ต้มบักใหญ่แล้วก็นี่ อุ้ย นอ จากนอจากแหนง แม่เป็กมาวะแม่นปืน
มีเสียงรถข่อย
พอปะ เดี๋ยวตัดทั้งนั้นเบิ่งก็สิหักทั้งนี้ คือโพดแท้จุ่มนี่ คือโพดแท้ อุ้ย อุ้ย อุ้ยช้อนแท้อุ้ย อุ้ย โอ้ย หักมวนแท้ มันเห็นมาย้ำต่อมันลง
เดี๋ยวกวนตก
เพราะว่าแหนงช่วงนี้ก็ได้เงินอยู่เนาะ มันเป็นราคา
แหนงก็กินแหนงโพดอ่ะ
แหนงก็สิแหนงโพดได้ แต่ว่าแหนงตะกอนเนี่ยนะอยู่แถวแดนนั่น โมอันอ่าวเพิ่นนะแห้ง แตกลายของเจ้านะแล้วตอนนี้ สอบสองแล้ว อู้งามคือนี่มือนี่ ย้อนแสง นั่นดิใต้ขาครับบ่เอา นะหัวเข่า มันบ่เห็นเบิดเด้พี่น้อง นอนยังไง โอ้หิน ตัวฝนมี
คนบ่ บ่เดี๋ยวหิน เอาประตูอุ่นนี่ประตูอุ่นออกมาเอาไปใส่ที่หำบางดิ
โอ้
ตัวอุ่น
นั่นละมันหินซุ้มนั่นล่ะซุ้มอยู่ ดักคอยว่า ข้าเจ้ามาที หักบ่เลี้ยว หักบ่เลี้ยว หักบ่เลี้ยวหักโต้ทำไมเนี่ยเสียดาย เอาไปมันกินปุ๋ย ยาวไปเป็นตู้มันก็ยอดแหนงคือกันล่ะ แหนงโพดแหนงเหลือคือกันล่ะ เอาออกพี่น้องให้มันแหนงไง ปล่อยแหนงน้อยไว้กินอาหาร มันก็บ่สามารถจะเป็นแหนงใหญ่ได้ เอามีดไม่ค่อยนึงนะ ก็สิแตงให้ สับหัวโตมัน สับหัวโตมันไปนะ บ่ได้เดียวเลยนะอุ้ยแต่มันเราเฮ็ดดีเด้อปุ๊บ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 แปลนไปพร้อมเลยนะ เรียบร้อยแล้วก่อน งัวออกลูกเลยจักโตเลยยัน เจ้า
ที่ออกมายังหอมไปตึก
ดิ บ้าน
โอ้ย
ขึ้นไปบนเทิงซะบ่
โอ้ยนอนอยู่ดอกข่อย
โอ้
เดียบ หัวอยู่เผยเดี๋ยวก็
อืม เจ้า
เอ้ยกระตุกวดออก
<laughs> ซ้ำนี่กับซ้ำนี่เลยปีหน้าติ อุ้ยสองนอนี่ ว่าเป็นทหาร ยังจะงามแท้เอ้ยเอ้ย เอ้ยผัว เอ้ยหักเอา เอ้ย คนอยู่ซ้อนหมู่มิตรนอพอเอาเบิด นอใส่ได้เบิด
โอ้ยหักออกหาเลย
โอ้ย เจ้าเฮ็ดเสียแล้ว เสียดาย ไผล่ะ ไผ ฮะ ไผเอิ้นพ่อเป็ก
ยัง เฮ้ย ไม่ยังเอา ไม่ตัว เรื่องเวลาประตูมาส่งมือ
ว่า โอ้เพิ่นแม่โตรันมาเอิ้น
ว่าปาดทำไมอยู่ นี่ลาบประสองว่า ไอ้ที่กันเราเนี่ยก็ ไม่สนใจ
โอ้ยยุงกัดคิ้ว มือไม่สิทนหักบอกก่อน
เดี๋ยวเว้นเนี่ยเขา
ยังเว้นเข่าเลยที่คันวางติ
เว้นเขาเลย
นั่น โอ้ยอย่าวีไปไกลเลยที่เราวีไปเงามันนั่น สิมาเจ็บอยู่ปากเดียว โอ้
เนี่ยจะเขาเจ้าเลย น้องเขาก็มีเนาะ โอ้ยก็บ่ได้จ้างเขาเตี้ยหรอก บ่เห็นมาเตี้ยเลย
พวกทีมไหนนี่พวกทีมไหนนี่ เอ้ย
โอ้ ประเทศที่เตี้ยเลย
ผ้ามาเลยนี่เอาผ้ามาเลยนี่ ผ้ามาย้ำลงจังสิได้แหนงไง
เอาเครื่องตัวเครื่องซ้ำกันจังเลยนะหมด ค่าฟืนค่าไฟเดินได้ทุกพระบาท
จะแม่น หัว โอ้ยพอนะ โพดเรือ เนียง โอ้ย มันคือแตกขึ้นมาอย่างกระดอกกระเดียแต่รุ่นนี้ เนี่ย โอ้ยรุ่นหักตัวนี้ เดี๋ยวจะกลับมาหัก บ่แล้ว บ่แล้ว เดี๋ยวจะเลือกนอเด้อนี่ก่อนนี่ข่อยจะกลับมาหัก
เดี๋ยวจะเนาะ
เลือกเอา เดี๋ยวจะฟันทิ่มเดี๋ยวก็มาหักให้ บ่ไหวยังหลายอยู่พี่น้องบ่ไหวไม่ม้วนปวดห้องน้ำเข้าห้องน้ำก่อน พี่น้อง เอาละจ้ะพี่น้องมื้อนี้ก็ขอ จบคลิปลงเพียงแค่นี้จ้ะไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะกดกระดิ่งเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องยายม้วนคนเดิม นี่ค่ะมื้อนี้ผลผลิตอีกสวนสองยังเขาได้ลงมารวมกันเนาะ แต่ละเศร้าเงิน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 